สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ของน้องทรายทองนะคะ วันนี้ก็พาพ่อน้องทรายทองมาดูหญ้านะคะ แปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้าหนีน้ำท่วมนะคะแม่จ๋า เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ แปลงหญ้านะคะ
นี่มาทางนี้น้ำมาท่วมเห็นเรือนะ
จ้า นี่คุณตาท่านจะขายหญ้าให้นะคะ หญ้าของแกก็อยู่บ้านยางบพิรมนะคะคุณแม่จ๋า ว่าหนีน้ำท่วมนะคะ ว่าช้างของแกไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ช้างอยู่บ้านยา ช้างอยู่บ้านไหนพ่อ
วัดตะกลาง
ช้างอยู่บ้านตะกลางนะคะ
น้องน้ำฝนน้องน้ำฝน
น้องน้ำฝนนะคะไปมาหากันไม่ได้นะคะว่า
เออ
นะคะ สวนหญ้านะคะ
น้ำท่วมครึ่งแข้งแล้ว
สวนหญ้า ท่านจะ
ขี่เรือดูเลยไหมแม่
ขาย 3,000 คะแนนนะคะแม่จ๋า สวนก็ใหญ่นะคะ พอประมาณแต่ว่าน้ำท่วมแล้วนะคะ จะให้ทรายทองมามุดน้ำตัดเลยแกว่า <laughs> นะคะ สวนหญ้านะคะ น้ำท่วมเยอะเลยนะคะนี่บ้านยางบอกพิลมนะคะแม่จ๋า ไม่ห่างจากบ้านทรายทองอยู่ประมาณ กิโลกว่านะคะ คุณตาแกหวงหญ้าไว้นะคะ ว่าจะเอาไว้ส่งให้ช้างแกอยู่บ้านตะกลางนะคะ แต่ว่าน้ำท่วม แล้วก็สัญจรหากันไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เลยพอดีแกเลยว่าแบ่งให้ทรายทองนะคะ คุณพ่อเพชรไปเดินดูแล้วนะคะอ้อมๆสวน อุ้ยแม่อ้อยก็ไม่อยากจะเดินหรอกค่ะนี่ เห็นน้ำไม่ได้กลัวนะคะแม่อ้อยกลัวน้ำ นะคะ คุณแม่จ๋าสวนก็ใหญ่นะคะ แม่ท่านใดเมตตาซื้อแปลงหญ้าให้น้องทรายทองก็เรียนเชิญได้นะคะ 3,000 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า หญ้าของน้องน้ำฝนมาเพาะ ช้างของแกชื่อน้องน้ำฝน อยู่บ้านตากลางนะคะ ตอนนี้ตัดหญ้าไปส่งไม่ได้แกว่าเลยขายให้น้องทรายทองเลยนะคะ
มีคนขับรถให้
มีคนขับรถให้บ่
ขนหญ้าลูกชายแกบวชแล้ว
ลูกชายแกบวช
ไม่มีใครขับรถให้ถ้าวิ่งก็วิ่งอ้อมไปไกลครับอ้อม แกก็เลยกินหญ้าอยู่ฝั่งโน้นเลยฝั่งบ้านตะกลางเลย
ว่าทรายทองก็กำลังพลิกตัวหาหญ้ามากเลยนะคะ ตอนนี้ กำลังหาหญ้าแบบดุเดือดเลยนะคะ พอดีเลยนะคะแม่จ๋า <laughs> แต่ว่าจะน้ำก็ท่วมเยอะนะคะ ตอนนี้น้ำเข้าเลยนะคะ สวนหญ้านะคะ
ถ้าน้ำไม่ท่วมเขาก็คงไม่ขายนะครับผม
จ้าถ้าน้ำไม่ท่วมก็คงไม่ขาย แกเลยขายด่วนนะคะ ขายด่วนเลย
ช่วยเหลือกันไปครับผม
ช่วยเหลือกันไปนะคะเรือนะคะคุณ
สายทองก็ต้องการหญ้าพอดี
จ้า
แกก็ต้องการขายพอดีเลยมาประจวบเหมาะกันพอดีเลย
น้ำเต็มเรือเลย ต้องขี่เรือนะคะต้องขี่เรือตัดเลย
ตัดใส่เรือเลย
<laughs> เปิ ดรั้วใส่เลยบ่พอ
ตัดใส่เรือแล้วก็
จ้า
ลากไปอีกทอดหนึ่ง
เดี๋ยวจะให้พ่อมาทำคลิปตอนที่มาตัดนะคะตอน อีกวันนะคะทำคลิปตอนตัด กับพี่ควานนะคะวันนี้ก็แม่อ้อย มาดูก่อนนะคะมาดู ว
ยาวถึงนู่นเลยยาวถึงเสา
่าตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะน้ำขึ้นแล้วนะคะแม่
บ้านยางบอกพี่ลมน้องข้ามไปก็เป็นมาตรกลางครับผม
จ้าตอนนี้ขึ้นแล้ว
ถ้าน้ำไม่ท่วมแกก็คงไม่ขายคงเอาไว้ช้างแก
จ้าถ้าน้ำไม่ท่วมก็คงไม่ขายเพราะว่าน้ำเข้าสวนแกแล้วนะคะเริ่มเข้าสวนเลย
มาเจอแกพอดีเลยกำลังเก็บของแกก็จะไปทางเรือครับไปบ้านช้างแกอยู่ฝั่งนู้น
จ้า ก็ไปดูช้างอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ช้างอยู่บ้านตะกลาง กำลังเตรียมของ
สวยนะคะแม่จ๋าหญ้าก็สวยนะคะทรายทองก็กำลังหมดหญ้าพอดีเลยนะคะ แม่ก็จะได้เมตตาซื้อหญ้าให้น้องทรายทองแล้วนะคะนี่ <laughs> จะได้เก็บคะแนนซื้อแปลงหญ้าให้น้องทรายทองนะคะนี่ วันนี้แม่อ้อยก็มาไล่เลยมาดูสวนหญ้าว่าใช่หรือเปล่านะคะ จะเขาก็เหมาะสมอยู่นะคะ
ก็จะแบ
3,000 คะแนนก็ประมาณอยู่สองงานนะคะ2
กไกล
งานกว่าๆเดี๋ยวพ่อเพียรก็จะมาทำการตัดเลยนะคะวันนี้ให้น้องเลย
การแสดงเลยวันนี้
ทำการแสดงเลยนะคะได้ให้พ่อมาทำถ่ายทำนะคะให้พี่ควานมาช่วยตัดด้วย คุณพ่อจะมานั่งเรือตัดเลยบอกเปิดรั้วตรงไหนพ่อเปิดรั้วทางนี้เลยบอก
ไม่รู้ว่าจะขอผ่านมาทางนี้เลย
รถเข้ามาก็ลำบากนะคะแม่ วันนี้รถก็เข้ามาลำบากนะคะ แล้วก็ทำคลิปให้แม่ๆรับชมนะคะเผื่อมีแม่ท่านใดนะคะเมตตานะคะแปลงหญ้าสวนนี้ให้น้องทรายทองนะคะเมตตาคะแนนนะคะซื้อแปลงหญ้าให้น้องทรายทองได้นะคะ
มีทางเข้าไม่มี
3,000 คะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยจ้านะคะ
ครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับผมขอบคุณครับ
จ้า <laughs> นะคะกราบขอบพระคุณมากเลยจ้านะคะ คุณแม่ก็เข้ามารับชมได้นะคะคุณแม่จ๋านะคะ แต่ว่าแปลงหญ้าหนีน้ำท่วมนะคะเมตตาได้นะคะ ต้องตัดเร่งเลยนะคะคุณแม่จ๋าตัดแล้วสงสัยจะเสียเลยนะหญ้าตรงนี้นี่
ครับเสียเลย
จะเสียเลยนะคะแม่
น้ำท่วมโตเสียเลย
นะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ